ชาวบ้านคลองหนึ่งทรายมูลหมู่สองตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกว่าสามสิบคนพากันปลูกต้นกล้วยประชดหลังแจ้งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเรื่องถนนแต่ก็ไร้วี่แววจึงร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนว่าถนนที่พวกตนอาศัยอยู่รวมกว่าห้าสิบหลังคาเรือนได้พังมานานกว่าสามปีแล้วและไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลและซ่อมแซมให้ ด้วยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าถนนบริเวณที่ชาวบ้านร้องเรียนนั้นมีสภาพพังเสียหายโดยเป็นถนนเลียบคลองทั้งสองฝั่งซึ่งฝั่งที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ถนนพังยาวไหลทางทรุดกว่าห้ากิโลเมตรและบางช่วงถนนขาดรถใหญ่ไม่สามารถวิ่งสัญจรได้และบางช่วงน้ำได้เซาะเป็นช่องโหว่ โดยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพวกตนอาศัยอยู่กันมากกว่าห้าสิบหลังคาเรือนต้องใช้ถนนนี้เป็นทางเข้าออกเพื่อไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนและไปทำงานในแต่ละวันทนมานานแล้วกับถนนที่เดินทางลำบากไฟฟ้าส่องสว่างก็ไม่มีไหลทางก็ทรุดตัวและถนนเหลือเลนเดียวทั้งนี้ได้เคยแจ้งไปยังศูนย์ดำรงธรรมถึงสองครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลหน่วยงานของรัฐที่เข้ามาดูก็เหมือนกับเกี่ยงกันว่าไม่ใช่เขตพื้นที่ดูแลของตนเองโดยชาวบ้านต้องรับสภาพความเป็นอยู่ให้ได้สงสารคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่หากขับรถผ่านเส้นทางนี้คงเกิดอุบัติเหตุแน่นอน จึงอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเนื่องจากสงสารเด็กที่จะต้องไปโรงเรียนรวมถึงชาวบ้านที่เดือดร้อนมานานแล้ว สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน ตำรวจสภ.บ้านดู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกู้ภัยสาเกตนครเข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์กระบะปิกอัพเฉี่ยวชนรถกระบะอีกคันหนึ่งเหตุเกิดบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งห้าถนนร้อยเอ็ดเมืองสวงปากทางเข้าบ้านหวานไฟหมู่ที่แปดตำบลบ้านดู่ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะอีซูซุแคปสีขาวมีนายขันทองวงแดงอายุหกสิบสามปีเป็นคนขับสภาพรถด้านขวามีรอยเฉี่ยวชนกระบะยุบและกระจกหน้ารถแตก ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุสภาพสีบอลของนายทองอินปิ่นละออายุหกสิบสองปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งขับมากับภรรยาจมอยู่ข้างถนนขอบนาข้าวที่มีน้ำขังอยู่และไปชนป้ายบอกหมู่บ้านนาหวานไฟลมพาดหัวรถคู่กรณีทั้งคู่บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ภรรยาของนายทองอินกล่าวว่าไปขนสินค้ามาจากช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเป็นของกินเพื่อนำมาขายในงานใส่บุญข้าวสากเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เสียหลักและถลายไปชนกับรถกระบะอีกคันก่อนที่จะไปชนกับป้ายหมู่บ้านแต่อย่างโชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ดำเนินพรหมชัยยารายงาน ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์จับกุมตัวนายคุณภูสาลีหรือเอ็มอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นพ่อค้าขายไก่สดตามตลาดนัดเป็นผู้ต้องหาเสพยาบ้าและลักทรัพย์พร้อมกับของกลางมือถือสามเครื่องซึ่งขโมยมาจากญาติคนไข้ในโรงพยาบาลและรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่ขโมยของชาวบ้านมาโดยหลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาแจ้งความจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่สืบสวนหาข่าวและแกะรอยก่อนไปพบตัวที่บริเวณห้างสรรพสินค้ากาฬสินธุ์พลาซ่าซึ่งคาดว่าน่ากำลังจะนำโทรศัพท์ไปขาย จากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบปากคำพร้อมกับคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณจุดก่อเหตุบริเวณบันไดตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์โดยมีชาวบ้านที่มาเฝ้าญาติร่วมชี้ตัวยืนยันว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยลักมือถือทั้งสามเครื่องไป ท่านี้ตำรวจได้สืบสวนหาข่าวและแกะรอยจากรอยสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายขโมยไปจนกระทั่งไปพบตัวว่าเดินอยู่บริเวณทางเข้าห้างสรรพสินค้าจึงเข้าจับกุมตัวและพบมือถือของกลางทั้งสามเครื่องอยู่ในกระเป๋าสะพายของผู้ต้องหาจากนั้นจึงนำตัวมาสอบปากคำนอกจากนี้ยังทราบว่ามีประวัติขโมยรองเท้าของชาวบ้านและล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาได้ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านซึ่งจอดไว้ที่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีสาขากาฬสินธุ์ด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ที่ห้องประชุมทับทิมสยามองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายพงษ์พัฒน์ พงษ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้สืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงมีพระกรุณาธิคุณประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการให้ตรงกับความจำเป็นเฉพาะบุคคลได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเองตามพระประสงค์ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงประทานทุนให้กับเด็กออทิสติกเด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนและขาดโอกาสจากทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสาม คนและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรีได้รับการจัดสรรโควต้าจำนวน หนึ่งร้อยสอง ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ในโอกาสนี้ส่วนราชการและภาคเอกชนสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมสมทบทุนการศึกษาสำหรับเด็กพิการครอบครัวยากจนอีกจำนวน สิบ ทุน ทุนละ สามพัน บาท ซึ่งตัวแทนผู้ปกครองของเด็กนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับพระราชทานทุนได้กล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสัญญาว่าจะนำทุนที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดเพื่อให้ผู้พิการได้รับการพัฒนาตามศักยภาพของตนเองตามพระประสงค์ของทูลกระหม่อมและวัตถุประสงค์ของมูลนิธิคุณพุ่มต่อไป จรัญบรรยงเสนารายงาน พลเรือโทสุทธินันท์สมานรักผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมด้วยชมรมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่หนึ่งร่วมกับอำเภอคลองใหญ่จัดกิจกรรมเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านที่บริเวณโรงเรียนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด โดยมีนายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีการมอบอุปกรณ์การเรียนการกีฬายาและเวชภัณฑ์ให้กับหน่วยงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาประจำพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อส่งต่อไปยังพี่น้องชาวจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา นอกจากนี้ยังได้มอบถุงปันสุขร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ให้กับแรงงานกัมพูชาและแรงงานในภาคประมงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกตรวจรักษาให้กับพี่น้องชาวกัมพูชาและพี่น้องชาวไทยในพื้นที่ตำบลหาดเล็กเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระดับพื้นที่ไปปรับปรุงแนวทางการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนต่อไป วิเชียร ม่วงศรี รายงาน